ตรงนี้อากาศเย็นเริ่มเย็นแล้วใช่ไหมล่ะเริ่มจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะตอนค่ำคืนนี้ ไม่ใช่คืนนี้ดิในคืนของวันพรุ่งนี้ จะมีเทศกาลส่งท้ายปี เทศกาลไม่ใช่ส่งท้ายปีเรียกได้ว่าสวดส่งวิญญาณ <laughs> แปลซะแย่เลยสวดส่งวิญญาณ คิดว่าเป็นเทศกาลนี้แล้วกันฮาโลวีน เก็บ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  ได้เวลาฟาร์มของเราแล้ว เฮ้ยมันจะโตก่อนไหมเนี่ยฟักทองเราเนี่ย มันจะทันไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ซีจริงนะเนี่ยถ้าฟักทองไม่โตได้ทำไงเนี่ย แต่ฟักทองเราปลูกตอนช่วงวันที่17น่าจะโตทันแหละ อย่างเนี่ยน้องไก่ป๊อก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  โอ้เยอะลูกวัว วัวเยอะแยะไปหมดเลย อ๋อปุ๋ยไปครบทุกตัวแล้วมอ โอ้ยมันอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยมองไม่เห็น ไอ้ดุ๊กที่เราสาปลูกต้นไม้ให้นายเลยนะเนี่ยตั้ง2 ต้น นายจะได้ไม่ร้อนละไง ไปเห็ดนี่ก็มาทุกวันมันมีวันไหนมันไม่คิดจะมามั้งไหมเนี่ย ก็เก็บจนแบบเป็นร้อยอันแล้วเนี่ยขายได้ดีกว่าเก็บเยอะไปไม่ดีเรามีอุปกรณ์ไว้ทำยาเยอะแล้ว แผนของเราวันนี้ ตัดต้นไม้เหมือนเดิม แต่เดี๋ยวเราได้ใกล้เวลาตัดต้นไม้ละ เพราะเราต้องรีบตัดต้นไม้ก่อนเดี๋ยวเข้าหน้าหนาวเดี๋ยว เราจะตัดต้นไม้ได้ยากขึ้น <laughs> มันไม่ได้ยากอะมันแสบตามันขาว แล้วมันแสบตา เพราะงั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือต้องรีบเคลียร์พื้นที่ซะ เพื่อ อะไรเพื่อที่ถ้าเกิดมันเข้าหลังปีใหม่ไปแล้วเนี่ยเข้าปีที่2ทรัพยากรใหม่อะไรมันจะแยะแยะไปเลย Spirit Eve การแห่งความขวัญผวา วันนี้เรายังไม่ได้ไปหาเพนแต่เมื่อวานแล้ว แวะหน่อยแวะหน่อย นางน่าจะอยู่นะ เนี่ยอยู่พอดี อยู่พอดีเลยขอคุยด้วยก่อน ใจเย็นนะอย่าเพิ่งโกรธกัน เดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวเราขอไม่ใช่ปีใหม่เราฤดูหนาวเดี๋ยวเราขอแต่งงาน เรามีแผนไว้ว่าตอนแรกว่า เราจะแต่งงานตอนวันที่1ว่าจะขอเธอช่วงนั้นใช่ไหม เราไม่ได้ไปถามเพื่อนมาว่าเฮ้ย แต่งงานอยากได้วันที่1ทำได้เพื่อนบอกเฮ้ยมันไม่ได้ไม่ว่าเองจะขอวันไหนมันจะนับแค่เดือนนั้นอย่างเดียวเท่านั้น นับเดือนนั้นอย่างเดียวหมายความว่าถ้าเกิดผมขอวันที่28มันต้องรออีก3วันใช่ไหมมันไม่รอครับมันแต่งงานวันที่20มัน เฮ้ยเออว่ะแล้วถ้าขอวันที่28ล่ะ เพื่อนบอกว่าถ้าเกิดเราขอ เพื่อนมันยกตัวอย่างมาถ้าขอวันที่27มันจะแต่ง28ถ้าเกิดเราขอวันที่28ล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นักคิด เดี๋ยวเราขอวันที่28ดีกว่า ถ้าขอวันที่28มันก็จะเป็น วันแต่งงานวันที่1เข้าช่วงฤดูหนาววันแรก โอ้โหเป็นไง โรแมนติกไหม <laughs> เรื่องเกมคิดได้ขนาดไหนชีวิตจริงไม่เคยคิดครับจริงๆเรื่องเกมนี่แบบ สุดจัด คิดแต่เรื่องเกมเรื่องชีวิตจริงไม่เคยคิดหา <laughs> โอ้โหอะไรจะคิดได้ขนาดนั้น เฮลี่เฮลี่เฮลี่ คนนี้นี่เอาแต่ใจเอาแต่ใจ ดูดีดีกว่า มีใครเป็นพ่อยกมั่ง ดูดีนี่แหละของดีแจมนั่นแม่นายเหรอ <laughs> ระหว่างผมเล่นอยู่มีใครรำคาญตัวเมาส์ของผมไหมแบบยกไปยกมาถ้ารำคาญเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมเอาเมาส์ออกให้เผื่อแบบมีคนไม่ชอบไงบอกก็รำคาญเลยพี่เมาส์พี่แม่งแบบโคตรเกะกะ ถ้าใครไม่ชอบบอกได้นะ ว่าตรงไหนที่เราต้องเอาไข่ไปไว้เนี่ย นี่ไง เราขาดอีก2อันเท่านั้น2อัน แผนคิดว่า น่าจะเป็นช่วงปีใหม่น่าจะครบพอดี เพราะว่าเราจะเลี้ยงแพะกับแกะในโรงเดียวกัน เฮ้ยหรือเราจะเปิด3โรง เฮ้ย คุณนะชื่อนี้3โรง เดวิดเป็นไงเพื่อน ความลับของฉันยังอยู่ดีไหมคงไม่มีใครรู้ใช่ไหมเนี่ยจะระแวงเลยนักหนาเจอกันนะเพื่อน โอ้ความลับเองไม่รู้หรอกครั้งก่อนเราให้คืนนายไปแล้วไงเราให้ไปต่อหน้ามานีเลย <laughs> เพราะงั้นความลับเองก็จะอยู่คู่กันไป เองจะอยู่คู่กันไปกับมานีเลยให้มันต่อหน้าแล้วแหละ <laughs> วันนี้ก็คง ตายไปกิด เฮ้ยฟักทองเราจะโตทันไหมอ่ะ เอ้าเฮ้ยอะไรโตมาอีกแล้วเนี่ย แหละ เอ้า ปลูกองุ่นแต่ ขออภัยในความหยาบด้วย <laughs> คือผมปลูกองุ่นไว้ด้วยเหรอ เฮ้ยหญ้าพวกนี้อยากจะปล่อยวัวมาเดินเล่นอยู่นะแต่กลัวแบบมันหายไหม คือตกดึกแล้วกลัวมันไม่เข้าไปนอนอะดิ ละผมขอเวลานะขอเวลาฟาร์มไม้ก่อนช่วงไม้สำคัญมาก ปิดทิวลิป เฮ้ยนี่ถูก ถ้าเทียบกับร้านนั้นไอ้นั่นอ่ะ 5-6 พันอันนี้ถูกมาก ถูกจริงถูกจริง ทิวลิปป๊อปปี้ นี่ถูกอ่ะแต่มันให้ผลผลิตแค่ช่วงเดือนเนี้ยฤดูนี้เท่านั้น คือช่วงฤดูฝนใช่ไหมเอ้ยฤดูใบไม้ผลิ ช่วงฤดูใบไม้ผลิที่จะผลัดใบเข้าสู่ฤดูหนาว เฮ้ยแต่มันถูกอ่ะคือซื้อเก็บไว้ก่อนไหมอ่ะ แบร์ฟุต ซื้อเก็บไว้แล้วกันเนาะมันถูกเฮ้ยไม่ซื้อดีกว่า <laughs> เราเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นก่อนว่าเดี๋ยวมันใกล้เข้าฤดูหนาวแล้วเดี๋ยวมันไม่มีตังค์ใช้ อีกอย่างผมต้องรีบทำโรงเรือนกระจก โรงเพาะชำ เราจะได้ปลูกผักกันในโรงนั้นเลยไงเราจะปลูกไอ้นี่อย่างเดียวเลยปลูกอะไรดีอะไรที่มันได้กำไรดี หลายคนที่เล่นมาคงบอกให้ปลูก star fruit สิแต่ star fruit คือแบบมันแพงอะจริง แต่มันต้องมาหว่านตลอดทุกครั้งที่เก็บไง ผมไม่ชอบอะผมแบบผลเดียวจบแล้วมาเก็บผลผลิตอย่างเดียว ก็เลยจะปลูกประเภทต้นไม้ประเภทที่ มันโตแล้วสามารถเด็ดเรื่อยๆตลอดปี นั่นก็คือผลเบอร์รี่ ที่ของเราแล้วมันเก็บได้เยอะมากครับไม่ใช่ เก็บรอบหนึ่งเนี่ยได้ 6-7 หมื่นเลย หลายคนบอกโอ้มันน้อยอะ star fruit ได้เยอะกว่าแลกกับผลกำไรใช่ครับแต่ความขี้เกียจเดี๋ยวเราลองมาลองดูกันว่า เกิดขอแต่งงานวันที่28เป็นยังไง ก็จะเป็นอย่างเงี้ยพอวันที่28มันจะไม่ใช่เริ่มวันที่1ของเดือน มันจะไปเริ่มวันที่3ของเดือนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เราก็ได้ลองเนาะเราก็ได้ลองจริง เพราะมันไม่สามารถทำวันที่1ได้หรอกแต่ถ้าเกิดทำช่วงใกล้ปีใหม่อะได้แต่งงานวันนี้แล้วขึ้นปีใหม่เลยอะไร เรามาตัดต้นไม้ของเราเองดีกว่า มาตัดกันเถอะเรา มาตัดกันเถอะเราตัดกันทุกวันต้นไม้จะได้หมด เพลงอะไรเนี่ย <laughs> อ้าวที่ผายหล่นไปฝั่งนู้น โอ้ยมืดโว้ยมองอะไรไม่เห็นเลย โคตรมืดเขาบอกเลยว่าโคตรมืดมืดจริงๆไปไม่เห็นเลยครับไปดีกว่า เราเดี๋ยวค่อยขายแล้วกัน อุ้ยได้แล้วโว้ยสปริงเกอร์อันใหม่ โอ้สปริงเกอร์อิริเดียมจะไปหาอิริเดียมที่ไหนกันเนี่ย เช้าวันใหม่ตื่นกับเสียงไก่ยามเช้า เอาแล้วไงฟักทอง ที่หายแล้วฟักทองไม่โต หายแล้วฟักทอง เอ้ยวันนี้วันที่27แล้วเองยังไม่โตเลยอะเพื่อนโตเถอะได้โปรดโอ้ไอ้นี่ก็ไม่โต โตเถอะฟักทองไหนดูที่ใช้อะไรในการคราฟ24ช่องอันนี้แหละของดีอิริเดียมให้ตายเถอะแล้ว คุณพ่อวัวเอารีดไปยัง รีดไปแล้ว เฮ้ยอันนี้ก็ดูมีความสุขอันนี้แหละตัวนี้แหละเอ้ยดุกเอาดุกหายอีกแล้วไอ้นี่หายทุกเช้าเลยไม่เคยจะได้คุยเลยเพื่อน ที่เราเลี้ยงนมมาดีมกันเนี่ยโหดูกระบอกเบลเลอร์เลย นี่เหตุผลหนึ่งด้วยนะทำไมผมถึงต้องฟาร์มไม้ มันมี quest รายสัปดาห์ไงโรบิน ไม่ได้เล่นนานเพิ่งจะรู้เนี่ยว่ามันมี quest รายสัปดาห์ด้วยคือแบบตกใจเลย ไม้ฟาร์มไม้เพราะระยะเวลานี้มีสิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คือ พอครับมันไม่น่าจะเดินเข้าไปในงานได้ <laughs> น่าจะได้แค่ตอน10 โมงอ่ะหรืออาจจะเข้าได้มันไม่ใช่10 โมงเช้าด้วยดีมันเย็น4 ทุ่มแล้วกัน ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผมฟาร์มไปแล้วกันเดี๋ยวผมตัดออกให้มันนานเดี๋ยวผมตัดออกให้นะ อ่ะเอาละครับก็ตอนนี้ก็ ถึงเวลาอันสมควรของเราแหละ เฮ้ยถึงเวลาสมควรของเราแล้วล่ะคือเราตัดต้นไม้กันแทบทั้งวันเลยกว่าจะวนมาจนถึง10 โมงเวลาเริ่มแล้ว Spirit's Eve เทศกาลได้เริ่มแล้ว มา หูย ไงแจ๊ส คนนี้ดูมีความสุขมากเลยเดี๋ยวก่อนเฮลี่ <laughs> น่ากลัวอะไรขนาดนี้จะกลัวอะไรตั้งหนา โอ้โห jack-o'-lantern นี่คืออะไรอ่ะ ตะเกียงป่ะ lantern งั้นก็เสร็จ คนที่รัก นี่คืออะไรอ่ะ gravestone คืออะไรหลายๆอย่างมันก็ น่ากลัวเกิน เฮ้ย jack-o'-lantern อยากได้อยู่นะแต่เรามี craft แล้วแต่มันก็ต้องใช้ฟักทองไหมอ่ะไม่เป็นไรหรอก โอ้ มาลอนเองเอาจริงเดี๋ยวเองเอาโครงกระดูกมาเป็นๆเลยเหรอ ไอ้ขอโทษนะ ตอนนี้ปากฉันกำลังเต็มไปด้วยอาหารเลย กันเก่ง แพมล่ะป้าแพมก็รถเบียร์จูดี้วินเซนต์น่าจะอยู่ เล่นอยู่ที่ไหนสักอย่างอ่ะฉันไม่ได้กลัวนะ โอ้มันช่างสนุกอะไรขนาดนี้ โรบิน อีกไม่กี่ชั่วโมงอากาศฤดูหนาวก็จะเข้ามาแล้วล่ะ ฉันไม่เห็นมารู้เลยเมื่อกี้ยังเห็นเธออยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ เป็นคุณพ่อที่ห่วงลูกสาวมากอ่ะเดี๋ยวเราไปหาเองไม่ต้องห่วงคลินว่าไง อิริเดียม น่าจะมีอิริเดียมมาให้ฉันสักหน่อยนะเนี่ย ไปคิดว่าฉันกลัวไงเฮ้ยใจเย็นเชนเองนี่ดูตลอดเวลา มารู้ ฉันคิดว่าฉันน่าจะมาถูกทางแล้วนะแต่เดี๋ยวสิ ไปนู่นน่ะ ไปแล้วเนี่ย ได้ทับฉันตกใจเลยโถ่เอ้ย จริงนะฉันไม่ได้กลัวเลยนะเนี่ยโอ้โหแต่ลองสลั่นเลยนะหมอ เฮ้ยมือโบกแล้วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยแต่ตอนที่ผมเล่นแรกๆกลัวอยู่นะไม่รู้ว่ากลัวได้ยังไงแต่ก็กลัว เด็กๆที่เมื่อกี้หายไปไหนกันหมดแล้วนะ ก็คุณครู นี่แหละเหตุผลว่าทำไมเราถึงอ้าว <laughs> หลงทาง ทางนี้ปะ เฮ้ยน่าจะทางนี้นี่คืออะไรอะทีวีจะมีจูออนออกมาไหมอะ เฮ้ย ฉันคิดว่าฉันน่า จะไปได้ดีกว่านี้นะ อันนี้ล่ะ มันไปไม่ได้ล่ะมันมีแมงมุมอยู่ ความฝันของนางคืออยากผจญภัยไม่ใช่เหรอแอบบี้ อยากผจญภัยแต่กลัวแมงมุมเนี่ยนะ เป็นผมก็กลัวครับถ้าตัวขนาดนี้นะ แต่ของปลอมเปล่าก็ไม่รู้ล่ะถ้ามันของจริงจะทำยังไง นี่ของเล่นเหรอเนี่ยเฮ้ยแซม ยังไง ต้องตายอยู่ดีๆแน่ๆทางนี้ไหมอ้าวไปไหนอะเนี่ยอันนี้คำใบ้ แล้วเราจะไปยังไง เดี๋ยวนะ ทางนี้มีไหมไปได้ไหมแล้วนี่ล่ะอ้าวทีหายแล้วไงทางไหนล่ะนี้ที่ทางนี้ล่ะแล้วก็เดินมานี่ ที่หายของจริงแล้วไปไงเนี่ยไปไงแซม ผมจำไม่ได้อ่ะแต่รู้ว่ามันไปได้อ่ะคือทราบอยู่ว่ามันไปได้แต่มันไปยังไงคือมันไม่มีบอกใบอ่ะเฮ้ยไปไง คือรู้ว่าที่รู้สึกเหมือนแซมจะบอกอะไรทั้งอย่างแต่เราอ่านไม่ทั่วถึงอ่ะแต่รู้ว่ามันไปได้นะหรือมันไปไม่ได้แล้วอ่ะหรือมันต้องเป็นทางนี้ ทางนี้หรือเปล่าตรงนี้ล่ะ แซมไม่ใช่อเล็ก ดูเหมือนมันจะมีทางลับที่ผ่านไปได้อยู่นะไหน คือมันต้องไปได้ดิวิ่งอะวิ่งหาแล้วครับตอนนี้ ไหน อ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ละอันนี้ ไปได้ไหม หรือเราควรต้องออกไปข้างนอกเราเพื่อมาวิ่งทางนี้ดีจะเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยแม้ว่าทางมันปิดไม่มารู้ หลง ผมก็หลงครับมารู้เราก็หลงไม่ใช่เธอคนเดียว ไปยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่ขอเวลาสักครู่เด้อ ทางไหนเนี่ยโอ้มันอยู่ไหน ทางนี้หรือเปล่าหรือตรงนี้อ้าว อ้าว เข้าได้เฉย เจอแล้วไปละโว้ยไปละกู ขอหยาบเลยคือแบบนานมาก เราหามาเกือบ20 นาทีแล้วนานมากนี่คือ เฮ้ย golden pumpkin มันเอาไปทำอะไรได้ Receive golden คุณได้ฟักทองสีม่วงเอาไปทำอะไรอ่ะมันเอาไปทำอะไรได้ อ้าวเฮ้ยกล่องหายเฮ้ยออกได้ไหมออกไม่ได้โอ้ยหามานานมากเพราะจำได้แค่ว่ามันไปได้แต่เราไม่รู้มันไปยังไงไปแล้วโว้ยไปแล้ว เราต้องกลับไปคุยไหมคุยกับแซมหรืออะไรไหมไม่ต้องเนาะ แล้วมันเอาไปทำอะไรได้โอ้ได้แล้วโว้ยได้ ทองคำทางไหนอีกเนี่ย แต่ขากลับหรือขาไปก็หลงตลอดเวลาเลยเราโอ้โหชีวิต ไปแล้วแซมเพื่อน ทองเป็นของเราแล้วได้แบบไม่บอกใครด้วยไปดีกว่าไปไกลๆเลยได้มือมารกลับมาแล้วเพื่อน ไงแจ๊ดหาวินเซนต์เจอไหม ถ้าวินเซนต์อยู่ไหนเนี่ยเอ้า นี่นี่ว่าโอ้โห แม่อยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเองคือคุยกันหมดยังคุยหมดแล้วล่ะกิจกรรม ถ้างั้นเราก็ ขอสักกลึบได้ไหมโอ้หมดแล้วอ่ะกิจกรรมหมดแล้วกิจกรรมวันนี้ก็ ไปดีกว่า ครับไปแล้วครับ festival เราไม่อยู่แล้วครับ ถึงไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้ก็ตั้งได้ไหม ตั้งก็ไม่ได้อะไรครับเนี่ย มันเอาไปใช้ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย มีอะไรมา ที่แฟรี่น้อย แฟรี่น้อย เฮ้ยฟักทองโตแล้ว อ้าวชีพหายแล้ว มาตอนนี้แล้วมันจะโตไหม ฟักทองของเราโตแล้วนะ ฟักทองของเราโตแล้ว